ต้นนี้เคยติดรางวัลที่งานเกษตรแม่โจ้ ปีเก้าศูนย์ที่ผ่านมาครับ
มาติดรางวัลนะครับ เป็นไม้ติดรางวัลนะครับ สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ อยู่กับพี่อะไรครับ นี่เจ้าของสวนนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ ตุ๋ยลำพูนครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสองแปดห้าสามเจ็ดแปดเก้าสี่ครับ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
เนี่ยเรามาดูพาพี่ตุ๋ยให้พี่ตุ๋ยชมไม้สวยๆนะครับ เนี่ยให้พี่เขาปิดน้ำก่อนเนาะ นี่ดูไม้ใหญ่ก่อนเลย
ครับผม
ไม้ใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่ สวนพี่ตุ๋ยนะครับลำพูนนะ จังหวัดลำพูนอยู่ที่ตั้งอยู่ตรงไหนพี่
อ๋อถ้านี่ก็ปักหมุดมาที่ไอ้สวนน้ำเดอะซันครับอยู่ใกล้ๆสวนน้ำเดอะซันครับ
ที่แนะนำต้นนี้ให้ผมดูนะครับอันนี้ต้นนี้ชื่ออะไรครับพี่
ตอนนี้เพชรมนาครับ
โอ้ โหอลังการมากครับ
กระถางเมตร
กระถางเมตรต้นต่อไปเลยพี่
อ๋อเป็นเสียบแดงอุดมทรัพย์ครับ ไม้ยักษ์เสียบแดงอุดมทรัพย์
ต้นนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่
เดิมทีเป็นไอ้เพชรสองแควครับแล้วก็เอามาเสียบ ไม้ไอ้ สีแดงอุดมทรัพย์ครับ
นี่ก็กำเม็ดแล้วไม้พวกนี้พี่ นี่
อ๋อพวกนี้เป็นไม้ลูกค้าครับมาให้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางครับ
ทั้งหมดเลยนะพี่
ใช่มีอยู่สิบเอ็ดต้นครับของลูกค้าทั้งหมดเลย
รอไม้ติดนะครับ
ลากเดินแล้วมีใบเดี๋ยวก็ลูกค้าก็มารับกลับ เชียงใหม่ครับลูกค้าเชียงใหม่
ครับผม โอ้นี่ครับต้นนี้เตะตามากครับต้นนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ต้นนี้ ชฎาดอกหลกครับ
ชฎาดอก ดูโคนสวยๆนะครับต้นนี้อยู่กระถางเท่าไหร่
แปดสิบครับ
อยู่ในกระถางแปดสิบเซนนะครับ ต้นน่าจะกระถางเมตรนะพี่แปดสิบอ่างแปดสิบ
แปดสิบครับ
นี่ครับ ต้นนี้ปล่อยไหมพี่
ตัวนี้ปล่อยอยู่ครับ
ปล่อยต้นนี้ปล่อยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดที่สี่พันครับ
สี่พันเนาะสี่พันไม่รวมส่งนะครับ
ไม่รวมส่งครับ
ถ้า
ต้นนี้เคยติดรางวัลที่งานเกษตรแม่โจ้ ปีเก้าศูนย์ที่ผ่านมาครับ
มาติดรางวัลนะครับ เป็นไม้ติดรางวัลนะครับ ถ้าเห็นดอกก็ราคาจะเพิ่มอีก <laughs> นี่ไม้สวยนี่นี่มาดูต้นนี้ครับ เพื่อนๆ สนใจต้นไหนนะครับทักมาถามแกได้เลยนะครับ ส่วนมากจะเปิดเกือบทุกต้นนะครับแต่ก็มีไม้ในสวนบ้างนะครับไม้ประจำสวนเนาะที่ไม่สามารถเปิดได้ นี่ต้นนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นเขาหินซ้อนหมูป่าครับ
เขาหินซ้อนนะครับ สวยมากครับ แต่ต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้เด็ดมากครับต้นเมื่อกี้ ติดรางวัลเนาะเป็นไม้ติดรางวัล นี่มาดูโซนนี้ครับอีกโซนหนึ่งครับอยู่ด้านหลังเนาะ ต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
ตัวนี้เป็น ก๊อตเล่ครับไม้ สามสี่ปีแล้วครับ
เราก็ต้นนี้ก็เสียบแดงอุดมทรัพย์นะครับ ผมไม่เคยเห็นเขาแกะติดฝักนะวันนี้เลย เป็นชวนชมเขาแกะนะครับ
เขาแกะลุ้นซ้อน
ตอนนี้มีมีส่งอินเดียมีส่งมาเลยไหมพี่
มีส่งมาเลยครับ ญี่ปุ่นก็มีส่งเป็นบางครั้งครับ
ตอนนี้ก็เป็นนมบิ๊กครับนี่เป็นตอ ตอยักษ์ใช่ไหมพี่
เป็นตอไทยครับ
ตอไทยโอ้ใหญ่มากครับ เสียบแดงอุดมทรัพย์นะครับ
อันนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่นเสียบแดงอุดมทรัพย์
นี่บอก เอฟ ซี ได้ไหมครับทำไมต้องเอาสแลนคุมไว้นะครับ
อ๋อป้องกันแดดครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดนแดดปุ๊บเดี๋ยวรากมันจะไหม้ครับ
อ่านี่ครับคือทริคดีๆนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะครับ นี่มาดูอีก ต้นหนึ่งครับต้นนี้ครับนี่ของดีในสวนนะครับต้นนี้ไม่ปล่อยนะครับก็จะ
ตัวนี้ เป็นไม้ประจำสวนครับ
มาประจำสวนนะครับเป็นรากทองนะ เสียบแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ สังเกตนะครับ ราก เป็นสีทองนะครับ ไม่ใช่โดนแดดนะครับเป็นเป็นรากสีทองเนาะ แล้วก็จะมี ไม้เสียบสีครับ นี่ ออกแนวบอนไซนะพี่ จะออกแนวบอนไซนะครับจะเป็นดอก ดอกสีดอกซ้อนนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนสวยตอนเขาออกดอกครับติดดอกนะ โอ้นี่ต้นนี้ยังอยู่ที่สวนนะครับนี่ ปกติถ้าฟอร์มนี้ก็น่าจะไปต่างประเทศแล้วนะพี่เนาะ
ตัวนี้ตอนนั้นเอาไปประกวดที่งานเกษตรแม่โจ้ปีเก้าสิบก็ติดรางวัล แล้วไปประกวดที่จังหวัดพะเยาครับก็ติดรางวัลตอนสิ้นปี เขาแกะ
เขาแกะต้นนี้ถ้า เอฟ ซี สนใจปล่อยไหมครับเนี่ย
ลองทักหลังไมค์มาดูครับ
อ่า ลองทักหลังไมค์มาดูครับถ้าราคาตรงกันก็น่าจะออกนะครับ นี่ก่อนจะจบครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูไม้ไซส์เล็กๆครับ ราคาจับต้องได้นะครับ น่าจะอยู่โต๊ะนู้นนะครับ นี่เนาะ
ใบดำ
ก็จะเป็นพวกนี้สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นมงกุฎทองดำครับ
มงกุฎทองดำ อันนี้มงกุฎทองดำหมดเลยใช่ไหมครับ
มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นครับ
สี่ห้าต้นนะครับ จะถ่ายเรียงให้ดูเลย เพื่อนๆสนใจก็แคปหน้าจอครับ มาถามได้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่ ดำ
อันนี้เป็นแม่ปืมผสม กะละแมครับ
นี้เป็นไม้ดำนะครับ ตัวนี้ต้นนี้สวยมากครับ มาดูชัดๆนะครับ นี่ต้นนี้พันธุ์อะไรครับพี่
อันเดียวกันครับ
พันธุ์เดียวกันนะครับแต่รูปทรงเขาก็
ครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้ไม่ใช่หมดเลยครับ
รูปทรงก็จะออก ทรงคนละอย่างกันนะครับ นี่ก็ทรงจรวดนะครับ ออกแนวจรวด นี่เป็นสายพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆที่สนใจนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อยากได้ต้นไหนนะครับ ต้นนี้ก็ทรงสวยครับ เพิ่งแต่งรากไป หนึ่งมีดนะครับ นี่หนึ่งหรือสองมีดนะครับ ไม่แน่ใจ
มีดแรกครับ
นี่มีดแรกครับนี่พอผมเห็นเมจิกเนาะ
สเต็ปแรก รอสเต็ปสอง
mark mark ไว้เลยนะครับ แสดงว่าเป็น step แรกนะ ถ้าเราไม่ผิดเนาะพี่เขาก็บอก step แรกนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับสแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ราคาคร่าวๆครับ โต๊ะนี้จะอยู่ตกต้นเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยครับ
ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ สแคปหน้าจอครับ แล้วก็ โทรมาถาม พี่ตุ๋ยได้เลยนะครับมีเฟซมีไลน์มีช่องทางติดต่อไหมครับ
ช่องทางติดต่อเฟซก็ ตุ๋ยลำพูนครับ
เดี๋ยวผมทิ้ง เฟซทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับ ด้านล่างเนาะ ก็มี ไอ ดี ไลน์ไหมครับพี่
ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเลยครับ ศูนย์แปดสอง แปดห้าสาม เจ็ดแปดเก้าสี่ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยลำพูนนะครับ ชวนชมลำพูนเนาะ ที่พาชมไม้สวยๆวันนี้นะครับ นี่ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ